กลับมาอีกครั้งกับการติดตั้งพลังงานร่วม Toyota Hilux Revo Rocco อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ใช้รถยนต์ดีเซลที่ต้องใช้รถเป็นประจำสม่ำเสมอในเส้นทางระยะยาว มาดูกันครับว่ารถยนต์คันนี้กับน้ำมัน หนึ่ง ลิตรจะวิ่งได้เท่าไหร่ประหยัดลงแค่ไหนไปดูกันครับ
อันนี้เริ่ม test ครับ น้ำมันหนึ่งลิตรนะครับตวงแล้วเรียบร้อย หนึ่งลิตรตรงเป๊ะแล้วก็เซตไมล์ไว้ที่ศูนย์ มาดูกันครับว่า ใช้ความเร็วที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงน้ำมันหนึ่งลิตรวิ่งได้กี่กิโลครับ ตอนนี้น้ำมันหนึ่งลิตรครับเราใช้ความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งมาได้ สิบสามจุดแปด กิโลเมตรครับ
และเมื่อทำการทดสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทางทีมช่างจะทำการติดตั้งอุปกรณ์ในส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์ครับ เข้าสู่กระบวนการทดสอบหลังจากติดตั้งพลังงานร่วม มาดูกันครับว่า Toyota Revo Rocco คันนี้จะได้ผลลัพธ์อย่างไร
หลังจากติดตั้งเติมแก๊สเรียบร้อยครับเซตนี้เป็นศูนย์อ่าแล้วก็อันนี้มาตวงน้ำมันกันอันนี้หนึ่งลิตรนะ โอเคครับเดี๋ยวเราวิ่งดูเลย ว่าหนึ่งลิตรเนี่ย จะใช้ระยะทางกี่กิโลในความเร็วที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กิโลเมตรที่สิบแล้ว เมตรที่ยี่สิบครับก็น้ำมันก็ยังยังเหลืออยู่พอสมควรนะครับ หลังจากเข้ากิโลเมตรที่ สามสิบนะครับ ก็ น้ำมันนะครับก็ยังยัง ยังพอมีอยู่นะครับ โอเคครับก็ตอนนี้จะเข้ากิโลเมตรที่สี่สิบนะครับก็น้ำมันก็ยังเหลืออยู่ นิดหน่อยครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้ำมันจะจะจะเกือบหมดนะครับแต่เราจะไม่ให้รถดับนะครับเพื่อการการสึกหรอของเครื่องยนต์นะครับ จะไหลมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับก็ประมาณสี่สิบกิโลนะครับตอนนี้หมดน้ำมันหมด แต่เครื่องก็ยังไม่ดับนะครับ น้ำมันก็พอน้ำมันก็ยังเหลืออยู่
เมื่อเรารู้ผลลัพธ์น้ำมันดีเซล เราก็ต้องรู้ผลลัพธ์ แอล พี จี เรากลับมาเติมแก๊สอีกรอบเพื่อทำการคำนวณ เดี๋ยวมาดูท้ายคลิปครับ
มันมันเริ่มใช้รถหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น วิ่งในกรุงเทพด้วยแล้วก็ระยองด้วยแล้วก็หัวหินด้วย
อ๋อ เพราะว่าผมจะบอกก่อนว่าการวิ่งอย่างสมมุติว่าเราวิ่งในกรุงเทพเนี้ยอาจจะมีการเบรกบ่อยหรืออะไรเงี้ยมันจะอาจจะไม่ประหยัดเท่าที่ควรหรืออะไรแต่ถ้าวิ่งทางไกลเงี้ยมันเห็นผลแน่นอนเท้านิ่มๆเท้าไม่หนักมากไม่กระแทกไม่กระชากมาก อายุการใช้งานของของเราเนี่ยใช้ได้ยาวเลย เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าการติดตั้งแก๊สน่ะมันก็มีข้อดีไม่ใช่ข้อเสียไม่มีข้อดีแล้วก็เสียไม่ใช่ว่ามีข้อดีอย่างเดียว ข้อเสียของเราเนี่ยก็คือแบบมันจะไปขี่ปุ๊บปั๊บเหมือนแต่ก่อนคงไม่ได้แล้วอะอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเนี่ยตาม รถที่ที่เราถูกปรับแต่งมาใช่ไหมครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้ามาอยู่ดีมาคาดหวังให้ผมว่าจะต้องคันนั้นทำไมได้คันนี้ทำไมไม่ได้มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างรถคันหนึ่งหนึ่งยางของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับเล็กกว่าหรือเปล่าวงใหญ่กว่าหรือเปล่าดอกยางเป็นยังไง ตัวสูงตัวต่ำ เครื่องยนต์เขามีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน คำนวณยังขนาดขนาดนั้นเลยนะ
ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณอัตราสิ้นเปลืองก่อนและหลังติดตั้งพลังงานร่วมครับ อัตราสิ้นเปลืองก่อนติดตั้งพลังงานร่วมอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเจ็ด บาทต่อกิโลเมตร หลังจากติดตั้งพลังงานร่วมคำนวณเฉพาะน้ำมันดีเซลอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง บาทต่อกิโลเมตร คำนวณเฉพาะ แอล พี จี อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด บาทต่อกิโลเมตร เมื่อบวกรวมกันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าแปด บาทต่อกิโลเมตร สรุปรวมแล้วอัตราสิ้นเปลืองจะประหยัดอยู่ที่ ศูนย์จุดหก บาทต่อกิโลเมตร